สวัสดีครับ ก็เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของเจาะกราฟจับจุดเทรดนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเอ่อก็ภาพรวมนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยกลางๆเราก็มองดีนะครับ แต่สั้นๆเนี่ยให้ระวังการทดสอบ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะครับ ในขณะที่เครื่องมือซึ่ง overbought ใกล้กับระดับเอ่อ extreme mean นะครับ ก็ทำให้อาจปรับฐานได้นะครับ ตลอดเวลาแม้ว่าความแข็งแรงนะครับที่เกิดอาจทำให้พัก เพียง sideway นะครับ แต่เพื่อความไม่ประมาทนะครับ ไม่แนะนำให้เข้าตามในตอนนี้นะครับสำหรับแนวรับนะครับ ในวันนี้เนี่ยเรามองไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ส่วนแนวต้านเรามองไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อย จุด ถัดไปก็ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดนะครับ สำหรับนะครับหุ้นที่แนะนำในวันนี้นะครับ ตัวแรกนะครับก็คือเป็นตัว TTA นะครับ ก็มองว่าได้เวลา rebound ขึ้นมาตามกรอบตามรอบนะครับ หลังการกลับมาส่งสัญญาณซื้อจากเครื่องมือระยะสั้นนะฮะในขณะที่ระยะกลางก็เริ่มดีขึ้นเช่นกันนะครับ ตามการฟื้นตัวของ เอ็ม เอ ซี ดี เราก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ ในตัวของ TTA นะครับ แนวรับเรามองไว้ที่ สิบเจ็ดบาทสี่สิบ แนวต้านเรามองไว้ที่ สิบแปดบาทห้าสิบ ถึง สิบแปดบาทแปดสิบ คันร้อนเรามองไว้ที่ สิบเจ็ดบาทยี่สิบ นะครับ ตัวที่สองนะครับก็คือตัว KTB นะครับ ราคาก็เบรกแนวต้านหลักคือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันขึ้นมาได้ด้วย volume หนาแน่นนะครับ แล้วก็สัญญาณฟื้นตัวจากเครื่องมือทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางแนวโน้มดีนะครับ แล้วก็แนะนำเก็งกำไรตัว KTB นะครับ แนวรับเรามองไว้ที่ ยี่สิบแปดจุดสอง ยี่สิบสองจุดแปด บาท ยี่สิบสองบาทแปดสิบ นะครับ โทษทีนะครับ แนวต้านมองไว้ที่ ยี่สิบสามจุดหกศูนย์ นะครับ ถัดไปก็ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ คันลอสที่ ยี่สิบสองจุดหกศูนย์ บาท ตัวสุดท้าย